อ่ะสวัสดีครับเจอกันแล้วสำหรับสำมะปิ channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่วัดป่าภูหินดังอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาทำอะไรนะครับก็คือมาตั้งโรงทานนะครับ ก็บุญช่วงนี้ก็บุญกฐินเนาะ ปกติก็ครอบครัวก็ทำโรงทานกันตลอดนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพามาชมเดี๋ยวมีที่สวยๆให้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวอาจอาจจะถ่ายพรุ่งนี้นะครับ ตอนเย็นเนี้ยเราจะตั้งอ่าจะให้ดูว่าตั้งโรงทานอะไรยังไงนะครับ เป็นโรงทานน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตอนเย็นไปกันครับผม
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเต็นท์นะครับของโรงทานวัดป่าเกาะแก้วภูซางนะครับ วัดที่อยู่ในหมู่บ้านที่ผมอยู่นี่แหละครับ อ่าเป็นโรงทานน้ำและเครื่องดื่มนะครับนะ จะมีพวกชาเขียวชามะนาวโอเลี้ยงนะครับ กาแฟเย็นอะไรบ้าง แล้วก็มีน้ำอื่นๆบ้างแล้วแต่โอกาสนะครับ อันนี้เจอกับสายบุญที่รู้จักนะครับ <laughs> ทุกคนสายบุญนี้รู้จักกันดีนะครับเป็นกันเองมากนะครับ นี่คุยกันสนุกสนานเชียว นะครับนานๆเจอกันทีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็น ช่วงโควิดนะครับ คนก็ไม่ได้เยอะตอนนี้ก็มาตั้งในช่วงเย็นๆนะครับ ห้าหกโมงเย็นแล้ว รอพรุ่งนี้เช้านะครับ คนจะเยอะนะครับ วันที่ถ่ายนี่ก็เป็นวันที่ วันที่หกของ เดือนพฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกสี่
โอ้บ่เห็นเว้ย
อ่านี่ครับ
เออ
พ่อกำลังชงอ่าไอ้นี่นะครับชง น่าจะเป็นโอวัลตินนะครับ กาแฟกับโอวัลตินเนี้ยเราชงให้สดๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นชาเขียวโอเลี้ยงน้ำอื่นๆนะเราจะตักใส่น้ำแข็งนะครับให้ แล้วก็ใส่แท้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ กดได้เลยทันทีนะครับ
เออ
อ่านี่ประมาณนี้ครับบรรยากาศนะครับ คนก็ไม่ได้เยอะครับช่วงตอนเย็นนี่ นี่ก็มีโรงทานคุณแม่นะครับก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับ
นี่ก็เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยว
ท่านดูครับ
เตี๋ยวแม่เมือง แม่โฆษณาก๋วยเตี๋ยวได้แม่ <laughs> ครับ สายบุญเนาะ สายบุญสายบุญ เอาลง YouTube ไปเบิ่งใน YouTube ด้วยแม่เด้อถ้าไกล ครับ เดี๋ยวมันโผล่ดอก สำมะปิ channel อ่านี่ครับ
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศของโรงทานนะครับ อ่าของวัดเกาะแก้วภูซางนะครับในช่วงเย็นนี้เนาะ ก็ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ถามว่าอ่า เป็นทุนของตัวเองหรือเปล่าก็ใช่ครับใช่ครับ <laughs> ลงทุนเองนะครับเพื่อช่วยวัดช่วยวาไปด้วยนะครับเราก็ได้บุญด้วยนะครับ ครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับแต่ว่า ก็พอมีพอกินก็พอช่วยวัดช่วยวาได้นะครับ
เสียงมันร้อง ตัดไฟก่อนเลย
อ่าบรรยากาศของวัดก็ประมาณนี้นะครับ เรามาทำในนามของอวัดป่าเกาะแก้วภูซางนะครับ นี่คุณพ่อก็กำลังเตรียมของเตรียมของนะครับ รอกันพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้านะครับ
กินไปกินไป โอ้หูหูตึงอีก เป็นแมวยังในหูตึง อืม
อันนี้ก็เป็นเวลาตีห้ากว่าๆแล้วนะครับ <laughs> ก็เตรียมตัว ทำโรงทานกันตอนเช้านะครับแล้วก็จะมีการจัดขบวนใส่บาตรด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่านี่ก็พ่อแม่ญาติโยมทุกคนก็มาเข้าแถวกันนะครับเพื่อเตรียมตัวใส่บาตรนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับอาจดูเรียบๆง่ายๆไปด้วยนะครับไปหน่อยนะครับก็ ขออภัยนะครับที่อาจจะแบบไม่ได้ดึงดูดอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็เป็น งานบุญนะครับเนาะก็ ถ่ายให้ดูแบบ สนุกสนานก็ จะกระไรอยู่นะครับแม่นะครับนั่งรออยู่ตรงเสา อ่านี่นะครับคนเยอะนะครับถึงจะเป็นช่วงโควิดก็ มาทำบุญกันเยอะครับช่วงนี้อืม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศครูบาอาจารย์บิณฑบาตกันนะครับมาแล้วครับนี่ ทุก ท่านนะครับครูบาอาจารย์ก็เริ่ม เดินออกมาบิณฑบาตกันนะครับเรียงเป็นแถวนะฮะ นำหน้าโดย พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์นะครับเป็นเจ้าอาวาสวัดเกาะแก้วโพธิ์ซางวัดที่ผมมาทำโรงทานนี่แหละครับที่มาทำโรงทานให้นะครับ ก็เป็นวัดที่อยู่ในหมู่บ้านของผมนี่แหละนะฮะ ก็นับถือท่านนะครับ ท่านก็นำขบวนนะครับ เดินบิณฑบาตนะ อนุโมทนาสาธุนะครับ หากใครเข้ามารับชมนะครับก็ขอให้ ได้บุญผลาไปด้วยนะครับ <laughs> ในการทำบุญครั้งนี้นะครับก็ขอให้ส่งผ่านไปถึง ท่านผู้ชมทุกท่านที่ชม สำมะปิchannel ด้วยนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อเต็มบาตรนะก็ต้องเทลงถาดนะครับมีคนคอยรับนะนี่บรรยากาศ ของ ชาวที่ทำบุญนะครับ ประมาณนี้ พุทธศาสนานะครับ ยังมีภาพที่สวยงามอีกเยอะนะครับ ให้มองมุมสวยงามบ้างนะครับ อ่า ส่วนไหนที่ดีที่ไม่ดีแล้วก็ศึกษาได้นะครับ แต่อยากให้ใส่ใจส่วนที่ดีงามเอาไว้นะครับ ส่วนดีมีเยอะครับ นี่พุทธศาสนาของเรา
ฮะ เห็นเห็นอยู่แต่บ่ได้ถ่ายเป็นรูป <laughs> เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอถ่ายลงท่านคนนี่หรอกเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปที่ภูหินดังนะครับ อ่าส่วนเมื่อกี้นะครับที่ทำลงทานกันก็คือส่วนข้างล่างนะครับ แต่ข้างบนเนี่ยที่จริงอ่าตัววัดตัววัดที่ตั้งแต่แรกก็คืออยู่ข้างบนนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงสวยครับข้างบน แต่ก็ไม่ค่อยจะมีคนมาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าข้างล่างก็จะเป็น อ่าที่จัดงานจัดอะไรต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับหนทางเข้าไปข้างหน้า ก็ตามป่าตามเขาเนี่ยกุมีกุฏงกุฏิเดิมนะครับ ส่วนใหญ่พระท่านก็ขึ้นมาบ้างเป็นครั้งคราว และจะมีอ่าที่แบบตั้งดั้งเดิมเลยก็คือ อยู่บนยอดภูนะครับ จะเป็นศาลาที่ที่ที่อ่าเป็นครูบาอาจารย์ท่านมาตั้งวัดใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ รอบละตัดตอนเอาละครับมาถึงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของภูหินดังไอตัวภูหินดังจริงๆอ่ะเดี๋ยวเดินอ้อมไปทางนี้นะครับ อ้อมไปทางอุโบสถอ่าเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูยอดก่อนดีกว่านะครับอ่าว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยลงมาดูว่าเออไอที่ว่าเรียกว่าภูหินดังเป็นยังไงแอบเสียวๆอยู่ กลัวมีสัตว์มีพิษอย่างนี้นะครับ เพราะว่าคนไม่ได้ขึ้นมานานนะครับ ทางนี้ แต่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ขึ้นไปตามซอกหิน โอ้ ขึ้นไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยรกแล้วครับ เนี่ยจะมีทางขึ้นสองฝั่งนะครับ เอาไปทางซ้ายดีกว่า โอ้โห เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ นี่ครับยอด เดี๋ยวขึ้นไปได้อยู่ น่าจะได้อยู่ ไต่หินไปดีกว่าเฮ้ยจ๊บ เฮ้ยจ๊บ โอ้ยเหนื่อยเว้ย <laughs> ลงมาทางซ้ายรกนะครับ อาจารย์ นี่แหละครับข้างบน ไม่มีใครขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีใครขึ้นมาละ องค์พระพุทธรูป เดี๋ยวเราเข้าไปกราบองค์พระพุทธรูปก่อนนะครับ กราบพระพุทธรูปเสร็จแล้วนะครับ ก็ นี่ถ่ายให้ดู นี่ประมาณนี้ครับ บรรยากาศ เนี่ยที่เห็นศาลานะครับ ก็คือแต่ก่อนวัดที่ตั้งใหม่คืออยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆไม่ค่อยมีใครขึ้นมานะครับรกรกรก ใช้คำว่ารกเลยทีเดียว มีไฟนะครับ มีไฟต่อมาแต่ เสียงหอบทุกคลิป <laughs> นี่ ได้บรรยากาศร่มรื่น เนี่ยทางเดิมมันลงได้หรือเปล่าเนี่ยมันรกนะครับ รกมากไปไม่ได้ แล้วบันไดก็พังฮะลงไม่ได้หรอก นี่ครับก็เป็น ฐานที่ทำไว้ให้ ครูบาอาจารย์ท่าน ท่านนั่งกรรมฐานนะครับ เป็นฐานที่ทำเอาไว้ เนี่ยนะครับ เป็นศาลาเดิมเลยนะครับ ตั้งแต่ยุคครูบาอาจารย์รุ่นแรกๆนะครับ เนี่ยคือวัดเก่าก็คืออยู่ข้างบนนี้เลยนะครับ มีทางลงลงคงลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดินให้ดูวิว โอ้ยมันจะไม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กลัวมันรกมันอะไรนะครับนะ นี่ เป็นโขดหินเป็นอะไรนะครับ แต่วิวไม่เห็นเพราะว่าต้นไม้ขึ้น ขึ้นเต็มแล้ว เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านก็ย้ายที่แบบ ทำ กิจของสงฆ์แบบลงไปข้างล่างหมดนะครับ ข้างบนนี้ก็ปล่อยไว้ แต่ที่จริงก็น่าจะบูรณะให้ให้ให้ ให้ดีเหมือนเดิมนะครับ โอ้มีหอดบักลินฝ่าบักลินใหม่นะครับ มองไม่เห็นอะไรเพราะว่าต้นไม้รกนะครับ แถวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้างบนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างนะครับ ว่าที่มาของว่าคำว่าภูหินดังมันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับผมไป ก็เดินลงทางเดิม มาได้นะครับใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะครับ วัดภูหินดัง น่าจะขึ้นอำเภอน้ำโสม ไม่แน่ใจนะครับขึ้น บ้านผือหรือน้ำโสมนะครับจังหวัดอุดรธานี อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ถ้ำภูหินดังกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับไป เราอยู่ทางไปแล้วนะครับจะมีลูกศรสีแดงๆบอก ตามก้อนหินไปนะครับ โอ้ค่อนข้างรก กลัวอยู่นะนี่ <laughs> ไป แต่อยากให้ ผู้ชมได้ชมนะครับ สำมะปิ channel นะครับ นี่ถ้ำภูหินดัง ไป ผมมาบ่อยนะครับมาบ่อย โอ้ย นี่ครับอยู่ตรงนี้เห็นไหม นะครับ นี่ อย่างงูเหี่ยวเขียวขอเนี่ยแหละ นี่ครับเขียนถ้ำภูหินดัง ขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับ เสียงนกเสียงอะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไป แอบเสียวๆอยู่เพราะมันรกนะครับเพราะว่าแล้วก็ไม่มีใครมาอยู่นานแล้ว แอบหวาดเสียวนิดนึง อ่ะประมาณนี้ ต้องระวังหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นช่องหินนะครับออกไป โผล่ไปข้างนอกได้ แคบนะครับแคบอยู่ เอ้ย หรือเปล่าทีนี้ผมจำผิด น่าจะจำผิดนะครับนี่ มีลูกศรชี้ไปครับพระ คุ้มครองนะครับ นี่ชี้เข้าไปบอกว่าภูหินเป็นเป็นเป็นหินดังนะครับ เนี่ยจะเป็นแง่งหินอยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นเป็นแผ่นหินใช่ไหมครับเนี่ย เห็นเป็นแผ่นหินตัวนั้นนะครับ ที่เคาะแล้วจะดังเดี๋ยวเคาะให้ดูนะครับ เฮ้ยจะ โอ้ ประมาณนี้ นี่ นี่ครับดังประมาณนี้แหละ เหมือนค้องอะมันก้องในหินนั่นแหละครับ นี่นะครับที่มาของภูหินดังแค่นี้แหละ <laughs> โอ้ย โอ้ยนี่ประมาณนี้แหละครับ เข้าไปก็ได้แค่นี้ นี่แหละที่มาของ ภูหินดังนะครับ ขอออกดีกว่านะครับผมก็เสียวๆ เหงื่อ เมื่อย ไปเดี๋ยวผมขอตัดไปข้างล่างเลยนะกันนะครับ ไปดูบรรยากาศทำโรงทานกันว่า จะมีคนเยอะอะไรยังไงนะโรงโรงทานน้ำนะครับ ครอบครัวก็มาทำกันตลอด ตัดภาพไปเลย เหนื่อย
อ่าบรรยากาศตอนนี้คนข้างล่างกำลัง คึกคักแล้วใกล้จะกลับนะฮะ รับประทานอาหารกันนะครับ เดี๋ยว เดินดูโรงทานนะครับ ส่วนใหญ่ก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะครับ อ่า นี่คุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็มี ผู้เอ่อคุณพ่ออีกคนหนึ่งนะครับที่มาช่วยนะฮะ เป็นคนขับเป็นทำหน้าที่ขับรถให้กับพระอาจารย์นะครับแกมาช่วยตักน้ำแข็งนะฮะ <laughs> เนี่ยสายบุญเขาช่วยกันทำอย่างนี้อ่ามีชาเขียวนะครับ ส่วนใหญ่จะมีชาเขียวโอเลี้ยงชามะนาวครับ ประมาณนี้ทำนะครับ อ่า โรงทานมีไม่เยอะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ มีไม่เยอะครับ อันนี้โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ออกกระเพาะปลากระเพาะปลาของคุณแม่นะครับโรงทานกระเพาะปลา อร่อยครับชิมแล้วอร่อยมาก อร่อยมากครับ <laughs>
ไม่เป็นไรครับ ใช่
นี่โรงทานกระเพาะปลานะครับ อีกคนก็มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้น้ำแข็งถังหนึ่งถังใหญ่ๆซื้อมาเองเนี่ยหมดแล้วนะครับต้องไปเอามาเพิ่มนะ
เก่งขนาดรถเดียวสิเบิดถังแล้ว
ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำมะปิ channel ในครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็ให้ชม บรรยากาศของงานบุญกฐินนะครับ ของวัดป่าภูหินดังนะครับย้ำอีกทีนะครับอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีนะครับ หากใครสนใจมาเที่ยวนะครับ เที่ยวได้ครับ เที่ยวได้ ขึ้นมาเยี่ยมชมได้เหมือนที่ผมพาไปชมนะ แต่อาจอาจจะรกนิดนึงนะครับแต่ท่านใดอยากมาชมด้วยตัวเองก็มากันได้ครับผม นะฮะ ในคลิปนี้ก็มีให้ชมกันประมาณนี้นะครับ ก็ส่งท้ายไปด้วยบรรยากาศของ อ่า พ่อแม่ญาติโยมทุกท่านนะครับ ที่มาทำบุญกันนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ในช่วงโควิดเนาะ คนก็ถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ <laughs> ยอดกฐินนะครับ หกแสนกว่านะครับ หกแสนกว่า ยอดกฐินนะ หกแสนกว่าก็ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ทำบุญนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้ส่วนบุญนั้นส่งไปถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ส่งท้ายกันไปด้วย บรรยากาศของโรงทานนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับสำมะปิ channel ก็หมดเวลาลงแล้วก็ขอเจอกันในโอกาสหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ